สวัสดีครับมาแล้วครับผมโหรเก่งกาจจงใจพระ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับเวลา 8:30 น.อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ครับตอนนี้ก็เรียกว่าฝุ่นนะฮะฝุ่นยังไม่จาง ฝุ่นการอภิปรายยังไม่จางครับนะฮะควันหลงควันหลง ควันหลงจากการโหวตนะฮะการโหวตไว้วางใจกับไม่ไว้วางใจนะครับ เป็นประเด็นปัญหาละ พลังประชารัฐโร่เคลียร์ภูมิใจไทย เนวินฉุนถูกหักหลัง6 สสกลุ่มดาวฤกษ์งดออกเสียงหนุนศักดิ์สยาม เพื่อไทยเอาผิดบิ๊กตู่3รัฐมนตรีส่งข้อมูลปปช.สอบต่อนี่ไหมเนี่ย อีกฉบับก็พาดหัวว่าไง ภูมิใจไทยขย่มพลังประชารัฐ เห็นไหม บี้รับผิดชอบโหวตสวนมตินะเนี่ย ก้าวไกลก็แตกแยกตั้งแก๊งเห็นไหมเนี่ย ข่าววันนี้ก็ออกมาก็โอเคนะ ผมก็อย่างที่บอกไว้แล้วไง <laughs> การอภิปรายมันใช้เลิกไม่ดีมันก็อย่างนี้แหละนะก็ผลออกมาก็อย่างนี้รัฐบาลก็ยิ้มไป ตอนนี้วันนี้ที่ผมสนใจเอาอันนี้ก่อนเลยยังไม่คุยเรื่อง พรรคอื่นนะครับเอาพรรคพลังประชารัฐก่อน พลังประชารัฐนี่ก็มีก็หลายก๊กนะมีหลายก๊กหลายกลุ่มนะ แต่ที่เราจะต้องมองก็คือว่า รัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายนะ สองกระทรวง หมายถึงว่ารัฐมนตรีที่ไม่ใช่3 ป.นะ ก็มีคุณ ณัฐพลทีปสุวรรณนะครับนะ รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ กับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะรมช.เกษตรนะฮะและสหกรณ์ มันอย่างนี้นะครับถ้าเราดูกันแล้วนะฮะ สองคนเนี้ย คนหนึ่ง ถูกไม่ไว้วางใจนะฮะไม่ไว้วางใจอ่ะ สูงนะสูงนะครับ หมายความว่าไง คือหมายความว่าถูกไม่ไว้วางใจสูงมากคือณัฐพลเนี่ย ทีปสุวรรณนะครับ เสียงไม่ไว้วางใจ215เสียง ในขณะที่ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่านะครับรมช.เกษตรและสหกรณ์นี่นะฮะ ไม่ไว้วางใจต่ำสุดครับทั้งหมดนะฮะใน10คนเนี่ยคือ199เสียง เนี่ยทั้ง10คนนะครับคนหนึ่งต่ำสุดคนหนึ่งสูงสุด เสร็จแล้วคะแนนไว้วางใจก็ต่างอีก นะครับ ของธรรมนัสเนี่ยได้274ครับเท่าพลเอกประวิตรนะหัวหน้าพรรค รองแค่อนุทินนะครับนะฮะ เสร็จแล้วก็ณัฐพลเนี่ยได้258ตามสุดอีกเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นในพรรคพลังประชารัฐเดี๋ยวว่าตรงนี้ เราต้องมาดูว่า ดาวรุ่งคือใครครับในพลังประชารัฐเนี่ย ร้อยเอกธรรมนัสครับ เพราะมีผลงานเยอะ ผลงานนะฮะเนี่ยคนนี้ต้องจับตาให้ดีนะครับนะฮะอันนี้จะเป็นมาเฟียการเมืองในอนาคตนะครับ คือตอนนี้เนี่ยแกสั่งสมกำลังพลไว้ไม่ธรรมดานะฮะ เรียกว่า ข้ามพรรคเลยนะข้ามพรรคเลยนะครับนะฮะ เนี่ย เราต้องดู ถ้าจะเล่นดูการเมืองให้สนุกนะครับต้องรู้เขารู้เรารู้นอกรู้ใน เราต้องอ่านเกมให้ออก คือตอนนี้ ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย มีผลงานหนึ่งเรื่องการเลือกตั้งอบจ.ที่ผ่านมา ได้เต็มที่แล้วก็การเลือกตั้งซ่อมสสนะครับนะฮะก็ได้ผลงานเขาเป็นคนเป็นฝ่ายเป็นประธานจัดงานเรื่องนี้นะครับนะ แล้วตอนนี้ก็ต้องดูอีกสองเรื่อง การจัดเลือกตั้งนครศรีธรรมราชภาคใต้นะฮะ อันนี้จะแทนกับ แทนเทพไทยแสนพงษ์นะนี่นะ เป็นพื้นที่ของประชาธิปัตย์ <laughs> แต่ พลังประชารัฐจะลงอ่ะ ร้อยเอกผมเผาเนี่ยไปเป็นประธานจัดตรงนั้นอีก คือถ้าได้มาอีกเสียงนะ ต้องปรับครม.แน่เลยเพราะอะไรไหมภาคใต้ตรงนี้ไม่มีรัฐมนตรีนะ มีแค่13เสียงถ้าได้14เสียงต้องปรับแล้ว ภาคอื่นได้หมดแล้วครับขาดภาคใต้ก็เลยต้องลงอ่ะต้องลง เสร็จแล้วอีกอันหนึ่งก็คือจะมีเลือกตั้งเทศบาลเนี่ยเดี๋ยวก็มีผลงานเขาอีก ตรงนี้แหละครับถ้าหลังจากเราดูว่าการเลือกตั้งผ่านไปนะ ที่รู้สึกจะเป็นวันที่เท่าไหร่6หรือ8มีนาเนี่ยไม่กี่วันนี่นะ จะเลือกตั้งเทศบาลนี่นะฮะ เนี่ยการเมืองที่เราจะอ่านเกมต้องดูให้มันทะลุนะ แล้วเราจะพยากรณ์ไม่พลาดนะฮะ อย่างที่ผมบอกไว้ไง เมื่อวันที่9ถ้าไปเปิดฟังดูสิครับนะฮะ วันที่7มีนาต้องเลือกตั้งใช่ไหม หรือไม่ใช่ ผมไม่ได้จดแล้วจดหรือเปล่า การเลือกตั้งเทศบาลนะฮะในเดือนมีนาเนี่ย อ๋อวันที่28มีนา28มีนาวันที่นะครับนะ ตอนนี้เรามีเวลาเรามาดูกันตรงนี้ก่อน ว่าเหตุผลทำไม ทั้งสองคนเนี่ยมีต่ำมีสูง คือดวงของ ธรรมนัสเนี่ยเกิดเชียงราย เกิด18สิงหา2508ตรงกับวันพุธนะฮะ
เชียงรายและพะเยา
พะเยาขออภัยพะเยา จังหวัดพะเยาครับแยกมา ตอนนี้ก็ณัฐพลนี่เกิดที่อเมริกานะเกิดที่อเมริกา ตอนนี้เรามาดูกันแล้วดวงมันก็ใกล้ๆกันนะเพราะว่าณัฐพลเนี่ยเกิด29พฤษภา2509ร้อยเอกธรรมนัสนี่เกิด2508มันก็คนละปีเดียวอะปีเดียวห่างกันปีเดียว แต่ดาวล่ะครับนะฮะมีพฤหัสเหมือนกัน คือดาวพฤหัสเนี่ย เป็นประ ของธรรมนัสเนี่ยดาวเสีย3ดวงนะ มีพฤหัสเป็นประดาวศุกร์เป็นนิจมฤตยูเป็นประ3 3เสียเสียเป็นดี คนนี้เลยถ้าว่าทำงานสีเทาเนี่ย ค่อนข้างจะดีแล้วก็มีข่าวไหมเนี่ยเขามีประวัติไม่ค่อยดีนะเรื่องสีเทานี่นะเรื่องที่ออสเตรเลียนี่แหละไม่ต้องไปพูดถึงเขาเรื่องเขา ส่วนของ ณัฐพลนี่เกิดอเมริกาก็พฤหัสสีเหมือนกัน เป็นประนะครับนะฮะมฤตยูก็เป็นประ นะ ดาวศุกร์ก็เป็นประเสีย3ดวงเหมือนกัน ถึงได้เป็นรัฐมนตรีไง แต่จุดอ่อนมันก็มีนะมีเขาถึงว่าราหูอยู่ร่วมอาทิตย์ ในราศีพฤษภนะฮะ ส่วนของ ธรรมนัสนี่ไม่เป็นไรครับนะ ศุกร์ร่วมอาทิตย์ มฤตยูร่วมอาทิตย์นะครับ ศัตรูให้คุณนะครับนะนี่ที่เรามาดูตรงนี้ปั๊บเนี่ย ข้างหน้าดีนะ คนนี้นะฮะจะ เรียกว่าจะคุมฐานสส แล้วอนาคตผมอ่านเกมมันนะคนที่จะขึ้นมาเป็นเลขาพรรค เพราะสามารถเรียกอะไร เป็นฐานเงินอะบางอันเถอะหาเงินเก่งนะเงินเขาได้หลายทาง ทั้งเงินเทาแล้วก็เงินอะไรเยอะแยะ เนี่ย คนที่จะเป็นการเมืองจะเป็นใหญ่นี่จะต้องอย่างนี้ครับนะ จะต้องสามารถคุมได้ทั้งฝ่าย อำนาจของการเลือกตั้งคือนักเลงเจ้าพ่อทั้งหลายเนี่ย ถ้าคุมตรงนี้ได้นะฮะเอาไปแล้ว 50% เสร็จแล้วคุมถุงเงินได้อีกโอ้โหเท่านั้นแหละ จะเอาอะไรก็ได้นะฮะคนก็จะแห่มาเข้าสังกัดนะฮะ เมื่อดูตามดวงแล้วเนี่ยครับปรับแน่ครม.ปรับแน่หลังเดือนมีนาไปแล้วเนี่ยนะ หลังมีการเลือกตั้งอะไรต่างๆหมดไปแล้วนี่นะผมว่า มีการปรับแน่นอนนะครับนะฮะ แล้วตอนนี้มันก็ต้องเคลียร์แหละ เคลียร์กลุ่มดาวฤกษ์นะฮะในพรรค พลังประชารัฐอะที่ ไม่ยอมลงให้ ศักดิ์สยามนะ เนวินเสียหน้าสิครับนะ <laughs> เนวินเสียหน้าครับนะฮะ แต่ก็ไม่น่าเกลียดนะศักดิ์สยามก็ได้268เสียงนะที่ไว้วางใจเท่ากับจุรินทร์ ลักษณะวิสิทธิ์นะครับนะฮะก็โอเคนะมันก็ไม่เสียหายมากอะนะครับ แล้วก็ ไม่ไว้วางใจอ่ะแค่201คนนะครับ ของ ไอ้นั้นมากกว่าครับของจุรินทร์อ่ะ207นะครับนะฮะเนี่ย คือถ้าเราดูตรงนี้ปั๊บเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่า อะไร ที่มันเกิดเหตุก็เนี่ยเพราะว่า องค์ศักดิ์สยามลดงดออกเสียงไป12เสียงอ่ะ12เสียงก็เดินเอาไป6เสียงแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็ต้องมาดูว่าการเมืองตรงนี้เป็นยังไง ในพลังประชารัฐเนี่ยมีหลายกลุ่มมากนะฮะ กลุ่มแรงๆตรงนี้มาแรงก็คือหมายถึง ร้อยเอกธรรมนัสนี่แหละสามารถ เป็นมือเป็นไม้กับหัวหน้าพรรคกันฮะ จะเอาอะไรบอกจะเอาอะไรบอกเนี่ยตรงนี้การเมืองต้องมีตรงนี้นะ ต้องมีตัวชงนะฮะ ต้องมีตัวชงตัวตบแล้วครับนะ ก็ผมเลยบอกว่าเนี่ย ณัฐพลเนี่ยมีจุดอ่อนหลายจุดเลยนะครับนะ คือเขาหนึ่งเนี่ยมาจากประชาธิปัตย์กปปสนะกลุ่มน้อย แล้วพวกนี้เนี่ยเงินเยอะแต่ใจไม่ถึง ไม่ได้นะจะเล่นการเมืองนี่ต้องใจถึงอย่างเงี้ยเนี่ยทีนี้ใจถึงมันต้องเอาเงินมาจากไหนครับมันต้องเอาเงินมาจากที่มัน <laughs> สีเทาๆแหละมันก็ใช้ง่ายจ่ายง่ายหาง่ายนะเนี่ยตรงเนี้ย ก็เลยมาคุยให้ฟังว่าเนี่ย เราจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ครับนะดูดวงก่อน ว่าให้ไม่ให้เมื่อเราเข้าไปเล่นแล้วเนี่ยนะ มันจะถอนทุนได้ไหม มีกำไรไหมทุกอย่างทุกธุรกิจครับไม่มีใครเล่นเพื่อขาดทุนแล้วครับนะ ไม่มีครับไม่มี เพราะอะไรครับเพราะการลงเลือกตั้งต้องใช้เงิน โอ้โหสสนี่อย่างน้อย30 ล้านอย่างต่ำเลยครับตั้งไว้เลย นะไม่มี30 ล้านอย่าไปเล่น แล้วเล่นแล้วจะได้หรือเปล่ายังไม่รู้นะแล้วถ้าเป็นสสแล้วถ้าไม่มีใครสนับสนุนควักกระเป๋าเองนะอย่าเล่นเลย แล้วจะเป็นแล้วต้องไปเล่นเป็นต้องเป็นรัฐมนตรีนะ หรือเป็นเลขาหรือเป็นที่ปรึกษา ต้องมีตำแหน่งครับมาถึงจะมีเงินนะครับเนี่ย ทุกอย่างครับทุกอาชีพครับนะ มันไม่มีอะไรพอเพียงแล้วครับมันเล่นเพื่ออะไรครับ มันก็หนึ่งเพื่อ อำนาจ เพื่อผลประโยชน์ เพื่อเงินนะครับนะฮะ ท่านจะเห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ยที่มีคอร์รัปชันเยอะเลยครับเพราะว่ากลุ่มผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ย ส่งลูกหลานเพื่อนฝูงพี่น้องเนี่ยเข้าไปเป็นสส เพื่ออะไรครับเพื่อจะเอาไป ประมูลน่ะโครงการของรัฐแต่ละจังหวัดเนี่ย หลายตังค์นะปีหลายร้อยล้านหลายพันล้านเลยเนี่ยตรงนี้แหละ ทีนี้ถ้าเราไม่เอาอย่าไปยุ่งไง ผมเข้าไปคุกคีอยู่ผมไม่เอาเลยครับมีคนมาชวนเยอะนะ ผมไม่เล่นครับไม่เอาเลยให้ตำแหน่งฟรีๆก็ไม่เอานะครับมันต้องทดแทนอ่ะแต่เขาตั้งเราปั๊บเลยเราต้องหาเงินให้เขา มันอย่างนี้นะครับมันถึงบอกว่าทุกอย่าง เรามาทำอะไรที่มันสบายใจสบายใจครับคือสร้าง ทางสายกลาง แล้วก็เอาสายธรรมะนะครับก็หมายความว่า เรามาทำอะไรที่เป็นสิ่งที่ว่า ให้ประชาชนได้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะฮะโครงการต่างๆที่ทำอยู่เนี่ย ถ้า ก็ผมว่าไม่ต้องการมากนะเอาที่ว่าคนที่มีความเชื่อจิตศรัทธาในเรื่องนี้ เรามาร่วมกันสร้าง 0818284964 นะครับผมว่าเนี่ยวัคซีนมาแล้วนะฮะ24 นี่มาใช่ไหมหลังจากนี้ไปพบว่ามิถุนาแล้วน่าจะคลี่คลายนะน่าจะไปทำธุรกิจหรือออกทำอะไรต่างๆได้นะก็เลยฝากไว้แล้วครับนะช่วงนั้นแล้วครับเราจะลุยกันละ ว่าไง
คุณวิภพสวัสดีครับอาจารย์ คุณจุ๊บสวัสดีครับ คุณวรกัญญาสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
คุณนิพนธ์สวัสดีครับเช้านี้ท่านเก่งกาจจงใจพระ
ครับ
ปรมาจารย์โหราจารย์ยอดเยี่ยม
ครับ
เป็นไปตามคาดหมาย
ครับ
สัมภเวสีชนะ
ครับ
บรรดายมทูตทั้งบนพื้นดินและใต้ดินหัวเราะชอบใจ
<laughs>
บรรดาเทพที่ช่วยออกแรงเข็นดวงดาวต่างๆเหนื่อยสุดๆ
ครับ
คุณเลิฟมีสวัสดีครับอาจารย์
ครับ
คุณประพลสวัสดีครับอาจารย์และทีมงานทุกท่าน
ครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีความสุขสมปรารถนาทุกประการครับ
ครับ
คุณสุนีสวัสดีครับอาจารย์ คุณทวินสวัสดีครับอาจารย์ ยินดีในบุญครับ
ครับ
คุณจิรพัฒน์สวัสดีครับคุณครูแอดมินเพจ
ครับ
สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยบุญใหญ่สำเร็จรวดเร็วครับ
ครับ
คุณนิพนธ์ ยังช่วยบรรดามนุษย์ไม่ได้เหนื่อยเปล่าๆดูต่อไป
ครับ
มนุษย์ที่สวรรค์หนุนหลังจะแก้เกมอย่างไร
ครับ
ที่จะเอาชนะมนุษย์ที่นรกภูมิหนุนหลังได้
ครับ
คุณกนิดารัตน์ สวัสดีค่ะอาจารย์และทีมงานทุกท่านทุกฝ่าย
ครับ
เอาทุกท่าน ฝ่ายค้านพูดแบบไม่มีข้อมูล
ครับ
มาแฉหาแก่นสารอะไรไม่มีเพิ่มเลยค่ะ
ครับ
หวังเอาสามมาโหมนะคะทำงานกันใหม่ปะ
ครับ ครับ
ฝ่ายค้าน ต่อไปก็คุณรุจิการ สวัสดีค่ะอาจารย์และแอดมิน
ครับ
คนเราไม่มีใครดีไปทุกอย่าง
ครับ
คนที่มีหน้าที่บริหารบ้านเมืองหรือข้าราชการ
ครับ
ควรเป็นคนดีที่เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนนะคะ
ครับครับ
ประโยชน์ที่ว่าคือบ้านเมืองไม่ใช่พรรคพวกนะคะ
ครับ
คุณชฎาทิพย์สวัสดีค่ะอาจารย์และแอดมิน
ครับ
ขอให้มีความสุข
ครับ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับ
คุณนิธินันท์สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
คุณทิติพลสวัสดีครับอาจารย์ ขอให้สุขภาพแข็งแรงอายุยืน
ครับ
ประสบผลสำเร็จที่กำลังดำเนินการอยู่ครับ
ครับ
คุณแบ็คพิกสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
คุณชฎาทิพย์อาจารย์โชว์หมายเลขบัญชีทำบุญให้หน่อยค่ะหน้าจอ
ครับ ครับ
คุณพรบุภาสวัสดีค่ะ ทุกคนที่รับชม
คือคุณกดไปที่ 0818284964 มันก็จะไปขึ้นเลยฮะ ขึ้นที่รายบัญชีนะฮะกดตรงนี้แหละครับนะกดเข้าไป คือจริงๆที่ผมเอาดวงต่างๆมาวิเคราะห์เนี่ยไม่ใช่อะไรครับนะเพื่อให้ท่านได้รู้ให้ศึกษาว่าโหราศาสตร์มีจริงถ้าเราวิเคราะห์กันแบบเขาเรียกว่า ไม่เข้าข้างใครนะฮะ ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามนั้นแหละครับนะฮะเอาละครับนะฮะเบอร์นี้แหละครับนะ โทรไปแล้วเรามันจะขึ้นไลน์เลยครับนะบัญชีเนี่ย ที่เราวิเคราะห์นี่นะฮะมาให้ฟังว่าเนี่ย การเรียนหรือการใช้เนี่ยมันจะต้องให้ถูกต้องคืออย่าไปสอพร อย่าไปยกยอหรืออย่าไปคือบอกไปตรงๆอ่ะบอก เนี่ยมันอย่างนี้นะสงสัยจะต่ำกว่าเพื่อนนะ <laughs> มันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ คือเราไม่ได้ไปอะไรกับใครมีอะไรคติไม่รู้จักด้วยนะ แต่เราเป็นไปตามศาสตร์นี่พอดีปรึกษาทีมงานเขานะ เขาอยากให้ผมทำอันนี้ครับรายการ ไสยศาสตร์โหราศาสตร์พุทธศาสตร์ โอ้โหก็สนุกดีครับนะฮะเพราะว่าทุกวันนี้ มันมาคู่กันหมดเลย แล้วจะเป็นยังไงล่ะครับเราจะจัดการเดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังว่าไสยศาสตร์ผมจะมาเรื่องอะไรครับมาเรื่องเลิกผานาทีก็ไม่ใช่เรื่องเลขยันต์คาถาอาคมนะครับการปลุกเสกการต่างๆคือพวกนี้ผมเรียนรู้ เรียนจบกระบวนความหมดเลยครับแต่บางอย่างเราบอกไม่เคยอยากใช้ถ้าเราไปใช้หรือไปแนะนำใครเนี่ยเอาไปใช้ในทางไม่ดีก็ไม่ดีนะ มันก็จะกลายเป็นบาปไปด้วยแต่เมื่อเขาบอกมันดีครับคนจะได้เอาไปชั่งน้ำหนัก ให้รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอยากจะได้เตรียมป้องกันก็โอเคครับเดี๋ยวจะเตรียมจัดการมาให้นะฮะก็คงจะมีอะไรใหม่ๆมานำเสนอแหละครับ วันนี้ขอทุกท่านโชคดีครับแคล้วคลาดปลอดภัยไร้โรคาพยาธิเบียดเบียนนะครับสวัสดีครับ